สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูน้ำและครูฟางเหมือนเดิมนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ คุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยฝน เรื่องโรคที่พบบ่อยในฤดูฝน และวิธีป้องกันค่ะ ซึ่งเด็กๆจะได้เรียนรู้ว่าในฤดูฝนมีโรคอะไรบ้าง และเราจะมีวิธีป้องกันได้อย่างไรบ้างคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ โรคไข้หวัดใหญ่ อาการของโรคไข้หวัดใหญ่มีตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงขั้นรุนแรง อาจรวมถึงมีไข้หนาวสั่น ปวดกล้ามเนื้อ เจ็บคอ ไอ และปวดศีรษะค่ะ แต่เอ๊ะ เราจะมีวิธีป้องกันได้อย่างไรบ้างคะ ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ วิธีป้องกันโรค 1. ล้างมือบ่อยๆ 2. หลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้า เช่น จมูก ตา ปาก เพราะอาจทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของเราได้ค่ะ และข้อ 3 ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ โรคไข้เลือดออก โรคนี้นะคะมักจะมากับยุงลาย เด็กๆอาจจะมีไข้สูง ปวดศีรษะ ปวดกล้ามเนื้อ ปวดกระดูก และอาจมีจุดเลือดออกตามผิวหนังค่ะ วิธีป้องกันโรค 1. ปิดฝาภาชนะให้มิดชิด 2. ปล่อยปลากินลูกน้ำ เช่น ปลาหางนกยูงค่ะ และข้อ 3 นะคะ ฉีดสเปรย์หรือทายากันยุง เพื่อป้องกันไม่ให้ยุงกัดค่ะ โรคอุจจาระร่วง โรคนี้นะคะ เกิดจากการรับประทานอาหารและเครื่องดื่มที่ไม่สะอาดค่ะ อาการเบื้องต้นนะคะ เด็กๆอาจท้องเสีย 3 ครั้งต่อวัน และอาจทำให้เด็กๆขาดน้ำและเกลือแร่ได้ค่ะ วิธีป้องกันโรค 1. ล้างมือหลังเข้าห้องน้ำและก่อนรับประทานอาหารทุกครั้งค่ะ 2. รับประทานอาหารสุกใหม่ๆ และดื่มน้ำที่สะอาดค่ะ และข้อ 3 นะคะ เก็บอาหารและไม่ให้แมลงวันตอม และขยะในบ้านควรเก็บทิ้งในถังขยะและปิดฝาให้มิดชิดค่ะ โรคต่อมานะคะ คือโรคมือเท้าปาก คุ้นๆไหมคะเด็กๆ โรคนี้นะคะ มักจะเกิดขึ้นกับเด็กๆบ่อยครั้ง และอาการของโรคนี้นะคะ คือมีไข้สูง มีตุ่มใสขึ้นตามที่ฝ่ามือ ฝ่าเท้า ปาก ลิ้น และอาจจะมีอาการเจ็บร่วมด้วยค่ะ วิธีป้องกันโรค 1. ไม่ใช้ภาชนะร่วมกับผู้อื่น เช่น แก้วน้ำ ช้อน แปรงสีฟัน เป็นต้นค่ะ 2. ล้างมือก่อนรับประทานอาหาร และข้อ 3 นะคะ กินร้อนใช้ช้อนกลางทานอาหารค่ะ และโรคสุดท้ายนะคะ คือโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบค่ะ โรคนี้นะคะเกิดจากการติดเชื้อไวรัส เด็กๆนะคะ อาจจะมีอาการไข้สูง ซึม แขนขาอ่อนแรงได้ค่ะ เรามาดูวิธีการป้องกันกันนะคะ วิธีป้องกันโรค 1. ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ แต่เอ๊ะ อาหาร 5 หมู่มีอะไรบ้างคะ เด็กๆยังจำกันได้ไหมนะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คุณครูน้ำและคุณครูฟางได้สอนเด็กๆไปแล้วนะคะ ข้อที่ 2 ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการกระโดด การวิ่ง เตะบอลเป็นต้นค่ะ และข้อ 3 นะคะ พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับโรคที่พบบ่อยในฤดูฝน และวิธีป้องกันกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ โรคไข้หวัดใหญ่ โรคไข้เลือดออก โรคอุจจาระร่วง และนี่ล่ะคะ คือโรคอะไรคะ เด็กๆช่วยคุณครูตอบหน่อยสิคะ นี่คือโรคมือเท้าปากนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ และโรคสุดท้ายนะคะ คือโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบนั่นเองค่ะ วันนี้ครูน้ำและครู